เอาปิกนิก
สวัสดีจ้า พบกับสองหน้าทา channel เด้อจ้า
วิ่งเข้าไปที่บ้าน
มื้อนี้เฮาสิมากินอิหยังก่อซู
ย่างหมู
ย่างหมูเด้อจ้าเฮ็ดเองจ้าเฮ็ดเองคนปรุงเองพร้อมจ้าอันนี้อะน้ำจิ้ม
อุ้ย
<laughs> เฮ็ดเองจ้า
อยู่หนักมันเป็นไม่มั่น
กินกันเลย
ไปคิดว่าจะมีเงิน
ไอ้ก็เป็นแต่
มันมัน เป็นอะไร
ไม่เป็นไร ไม่จะได้ด้วย
สบายใจ
แม่คือ
ระดับอันนั้นเนาะ
แม่บอกเด็ก
แม่ในสาย
แพงก่อน
ตอนนั้นบ่อยากเลยต้องสไปอย่างเดียวที่ไป
เฮ้ย
นั่นว่าออกจากทุ่งอีกแล้วนะ ว่าไม่ได้ไม่ต้องบอกอีกแล้ว เราอยู่น่าสนใจนะครับ
อืม
เอาไอแอลกอฮอล์เนี่ย
สิเว้าหยังว่าบ่มีแนวเว้า
เน้นๆด้วยจ้ะ
เอากินไป
ทำไมเขา
มันก็บอกรสชาติว่า
เขา เอาไอ้ปั๊บไอ้ผู้คุมบกได้บ่
มันเอ้าเจ้าบ่เนี่ย
เจียวเจียวเนี่ย
เดี๋ยวเกี่ยว
ใช้ใส่ใช้ใส่
มึงเบิก
แซ่บเสยจ้าพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เฮาอยู่บ้านป้าอยู่กับหมู่ หมู่ก็สิหมู่สติบ่ดีแหน่จักหน่อย
เออเหมือนสายแม่บอก
เอาไปเนี่ย
ไม่อยากกิน
มึงไก่กันอยู่
มึงแบบแบบมาใจเพิ่นเอาไปเอา
เอาน้ำให้หน่อยนะ อีนับ
มันก็ไม่อยากกินเรามา
เดี๋ยวพี่ป้ายแห้งเลยชัว
คนเจ้ากูบ่กินเอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำคนในกูนะบ่กินหรอก
แม่
เมื่อไอ้นากินด้วยแม่น้ำแม่ไม่กินหรอก เอาน้ำส้มไปกินนะ เฮ้ย
กินบ่
ตื่นค่ะ
ถือบ่ถือบ่
ถือ
เอาถือบ่
ถือตัว
เอาขอโทษ
เสียงที่ใต้มันแห้งไปบ่
ของกู
อย่าเปิดแห้งเลยสัว
ของ
มัน มันสิถือกอันนั้น
เป็นยัง
บ่รู้เขาสิ
เสียง
เปียกย่างเปียกย่างเปียกย่าง
บ่แม่นค่อยเอามานั่น
ก็มันหอม
ฮะป้าหลังหอมเลย
เอาน้ำไปกินนะเอาน้ำแข็งใส่กินนะ
กูคิดว่ามองดูกูสิ
เอาค่ะพ่อ
เหมือนยางพา
มันก็เปลี่ยน
กูอยากฟังนะพ่อ ไม่ใช่น้ำตาลมันเหรอ
แม่น
ฟองบอกภาคการทำตาม
โอ้ยอย่าเว้าเสียงอย่าเว้าคำหยาบนะเพื่อนๆไม่ดี
เป็นยังไงคือไม่คือคืออะไร
ค่ะ
ถ้าแต่หันสู่หันละเอียด
กับ
นี่จะไม่หาทางไป
A S M R เอานอนพอ
กินแบบมีความสุขมากเลยด้วย
แล้วไอ้ก็ไม่เห็นเนื้อนี่แบบรังงามเหรอ
แซ่บเลยไหมแม่
แซ่บเสย
แล้วไอ้
แซ่บเสยจ้ะพี่น้องแซ่บเสย
ไม่เห็นเนื้อมันขึ้นมา
เผาเสย
งามเสือ
แล้วก็ไอเสย
มันน้ำมันกินลูก เดี๋ยวนี้จะเป็นเจ้าของน้ำใจอีแต่คนนั่ง
ไอ ไอ
มึงไปงานนี่
อย่าเสียงดังเพื่อนๆอย่าเสียงดัง
นี่ก็เป็นงาม
สู้อย่าเสียงดัง
แล้วก็ ไอออกกัน
มันได้ยินไหม
มันได้ยินนะเพื่อนๆมันเสียงดัง
ไอ้ก็บ่เห็นมึงแหมอยู่ไสมึงก็อยู่ไส
เอาออกขาแม่
อืม
คุณเจี๊ยบนะ
คือเนี้ยคือการแกงนะ
ไอ้เห็นมึงอยู่ไอ้
มึงอยู่ในกลุ่มอีตอก
เวลากูตีแล้วซะนี่
เอามา
แล้วมึงจะไปเห็นมึง
ที่มันหนาเกลียด
มึงเสีย
ไอ
เอสซียังก็
มันลงถึงบ่เฮีย
มึงถึงได้ยัง
ไม่จะเรียนแม่ไม่ฟังมากกว่า
ไม่หยังสู
มันไปเลยลงมา
อาจจะเสียงดังจักหน่อยได้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า มีลิงหยอกกัน
เอา พิมพ์เอาพิมพ์เอา
อย่าไปเติม
กูสิแชร์
มันปล่อยเลยมาใส่มือเลย
กูสิไปแชร์คลิปมากมากเลยนะ แล้วไปออกกล่องนะ
มา
ได้
อุ้ย
ยังไง
ไอซี่
แบบแบบนึงแบบนึง
เอือละ
แบบของเรา
เอาคือหาบ่พอ
อีฟิล์มก็ไปออกกล่องนั่น
เอาจั่งซี้บ่ออกก่อนเนาะให้กูอั่นคืนแล้วกูจั่งมาคืนเขาเจ้า
ไปออกกับมันก่อน
แบบแบบนึง ใช่ไหม
ใครน่ะ
บอก อยู่ตรง
ได้ดิ ไม่ไปอยากออกที่แค่นี้
ตรงนี้
ไปตบหัวทีเนาะพี่แค่มั้ง
<laughs>
เจียว
อยากจ้า
นั่ง
แค่เตาเจ้าน้ำไผ่วะ
ไปจิ้มเลยนะกู
มันอะไร
อืมโป้งหมดเข้ากิน
กูเรื่องเข้าไปกูเรื่องสวัสดีบอก
มา
เอามาให้กูจิ้มก่อน
มาเต๋า
ให้กูจิ้มก่อน
กูเอิ้นชื่อแล้วเด้
แค่ จิ้มก่อน
บอกปาก
ทำไมอ่ะโอ๊ย
จิ้มเลยกู
น้ำกินไม่ถ้วยเดียวกินน้ำกันจ้ะ
จะไปออกมานั่งแก
อันออก
มาเร็วเพื่อนๆมาเร็ว
แต่ซีนแต่แม่ตัว แต่แพ้สมัคร
กูบ่งาม
เอาเลย ไม่อยากออกตัวขนาดไม่อยากสัมผัสตัวขึ้นต่อ
แล้วเนาะ อุ้ย
ๆมา
เอาไปได้แค่ดูไป
ผ่าน
นั่งเฝ้าได้บ่นี่
อืม
ที่แม่แฟนกันเนาะ
แม่น อันกูออกกล่อง
กินได้อะไรก็สิปวดหัว
อย่าง
กินมันบ่ได้
อย่าปล่อยซื้อขึ้น
อ๋อ
แอเรียล
จะได้กิน
เธอได้ยินฉันไหม
แอเรียลอยู่ในหนาวก่อนติดติด
เธอกินปิ้งซีนไหม
ไม่สิ แอเรียล
เธอถูกแม่เธอถูกสับประหลาดแม่แม่ปลาหมึกจับไป
ไอเอาไหมไอพูดกับแม่
นี่มันไงกู
ฮะ คน
คน
แอเรียลโดนแมงเม่ากิน
อุ้ยมีคนลงนะลงมาเดียวเนาะ
แอเรียล
ดินต่ำมันตกน้ำ
เธอได้ยินฉันไหม
เปียกอะนี่มันอีกบอล
แอเรียลแอเรียลมาแล้ว
ไอได้ขึ้นบ่
โอ้ยมันมันมันปั้นกูมันปั้นกู
ทุกคนอย่าเสียงดัง
ดูมาอัดซอยกันนะมันว่าท่านนี้มีปืน
โอ้ยมึงเศร้า
นี่
คลิปนี้กะพ่อสำนีแล้วจ้าพ่อกันคลิปหน้าอันนี้ก็จะให้หมู่กิน
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนะคะ channel เด้อจ้าสวัสดีจ้า
ไว้